สวัสดีครับเพื่อนๆ RePower นะครับบนช่อง YouTube TikTok ก็วันนี้เรากำลังออกเดินทางไปร้านอัคดีนะครับ ก็วันนี้ทางล้อ LENSO นะครับ มีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็ได้เชิญพวกเรา RePower นะครับ ไปร่วมงานในวันนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ จะให้ดูความที่พวกเรา
นัดกันมา
นัดกันมาแต่เหมือนไม่ได้นัดก็คือบอกว่าจะใส่เสื้อยืดแต่เดี๋ยวดูพี่แวมนะครับ ดูพี่แวม
มันเสื้อยืดกูซีดแล้วกูก็
พี่แวมใส่เชิ้ต
กูก็หาเสื้อสีดำ
เดี๋ยวขอไปหาซื้อเสื้อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งาน โอเคครับ ได้เสื้อเชิ้ตเรียบร้อยก็เมื่อกี้รีบๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบซิ่งไป เดี๋ยวเราว้าไปที่งานเลยแล้วกันนะดู Presentation ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ
ไม่หลังจากจบ Presentation มาเนี่ยก็คือหิวมากแล้ว
ครับเดี๋ยว
รอกินข้าวอย่างเดียวเลยตอนนี้
อาหารจะเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวพาไปดูว่าที่ร้านอาคานีมีคอร์สที่เราจะได้กิน
เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาแนะนำกันว่ามีอะไรพิเศษสำหรับคลิปนี้บ้าง
อ่า นี่คือ scallop
เอ่อยำ
อ่า
ยำ
scallop แล้วก็ยำมะม่วงหอยเชลล์นะครับ scallop
อันนี้ก็จะเอาไว้กินกับแก้มกัน
ทานได้นะอ่าทานได้ จริงๆทานได้หมดเลยนะครับ เปลือกก็ทานได้
เปลือกอันนี้ทำมาจากเอ่อเปลือกหอยนั่นแหละ
นี่มันจะตลกเกินไปแล้ว โอเค จานที่สองเป็นอะไรครับ
จานแรกหมดไปอย่างรวดเร็วจานที่สองก็เป็นยำวุ้นเส้นปลาหมึกมากับใบโอบะแบบ
ครับ ใบอะไรนะ
ใบอะไรอ่ะอืมอืม
อร่อยอ่ะ
ใบไม้
ใบไม้ <laughs> โอเคครับเออ
เป็นที่สาม เรียกว่าน้ำชุบหยำกุ้ง
เป็นอาหารใต้ หยำหยำก็คือคล้ายๆกับเคย
มันเป็นอาหาร
คล้ายๆกับกะปิ
อ๋อไม่ใช่หยำคืออย่างหยำ
ชื่อของ material ที่เอามาทำ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวจะมีข้าวสวยมาให้เราทานด้วย มาต่อกันที่จานถัดไปครับ
จานถัดไปมันมันเป็นต้มยำต้มยำทะเลมะพร้าวอ่อน
เออ
มะพร้าวไม่มีมันมันน่าจะอ่อนแล้วมันละลายไปแล้ว
อืม
รสชาติดีมาก
เป็น main course แล้วนะครับ
เป็น main
กินมาไม่รู้กี่จานแล้ว
สี่แล้วห้าแล้ว
อันนี้คือ main course เป็น soft shell crab หรือว่าปูนิ่มผัดพริกเหลืองนะครับ
Yellow Chili เหรอ
Yellow Chili
ตอนนี้เราอยู่กับจานที่
จานหลักแล้วนะ
หก
จานที่สองแล้วนะ จานหลักอะ
หลักสองเหรอ
main course จานที่สอง
ถ้าหลักสี่อยู่นู่นเลยนะ
หลักสี่อยู่แถวร้าน อ่า
Australian Short Rib
คืออะไร
เป็นซี่โครงอันนี้ก็เป็นจานต่อไปจะเป็นถั่วลันเตา
เป็นอะไร
ทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะเราอยู่ไม่ทันเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
<laughs>
แต่ก็ดูน่ากินไปหมดนะครับ ต่อมาก็
จะเป็นเนื้อปลา
ระหว่างนี้จะเป็นปลา
อ่า
ปลาเนี่ยมา อืมมันจะเป็นแบบพริกแกงสักอย่างหนึ่ง
อ่า แกะ
อันนี้แกะครับเราเยอะ
ลักษณะเป็นเหมือนพะแนง
อ่า
อ่า ก็เป็นแบบลักษณะแบบเอา
ไทยๆแบบ
material ต่างประเทศมาฟิวชั่นให้เป็นความเป็นไทย
อ่า
นะครับ ตามชื่อคอนเซปต์ของร้านอัคคนีนั่นเอง มาถึงจานสุดท้ายนะครับ เป็น dessert หรือขนม
ของหวาน มามันอาจจะไม่ทันนะมันหายไปหน่อยนะไม่อาจจะหายไปครึ่ง
แต่ว่า เมื่อกี้ลืมถ่ายกินไปแล้ว แต่ว่า
มันก็จะมีก้อนๆนี้อยู่
มันจะประมาณนี้อ่ะ มันจะมีไอติมนะครับ เป็นขนมเปียกปูน เนาะ
อ่า แล้วก็มีอบควันเทียนนะครับ ก็จะมีกลิ่นควันเทียน
เฮ้ยหอมมากอะแบบอร่อยโคตรๆอะ
กลับมาอีกรอบหนึ่งกับจานสุดท้ายของจริง
ของหวานจานสุดท้ายของแท้
ถูกต้อง
คือต้องบอกก่อนว่า
แต่มาเกือบไม่ทันมันกูก็กินไปครึ่งนึงแล้ว
เชฟเอียนเนี่ย โดดเด่นมากเรื่องของหวาน
อืม
สัมผัสพอดีทุกอย่าง
ดีดี
ตั้งแต่อันที่แล้วแล้ว อันนี้มาเป็นคอนเซปต์มันคือ
เป็นอะไร
เอ่อ ข้าวเหนียวถั่วดำแตงไทย
ข้าวเหนียวถั่วดำแตงไทยอันนี้คือแตงไทยเหรอ
นะ ก็คือไอ อ่า ไอติมจะเป็นแตงไทย ไอติมรสแตงไทย
อืม
มีวาฟเฟิลที่มีกลิ่นของความเป็น banana หรือกล้วย ตัวนี้จะเป็นเค้กข้าวเหนียวถั่วดำ
เค้กข้าวเหนียวถั่วดำ
แล้วก็มีลอดช่องอยู่ข้างบน
feel like เหมือนเค้กกล้วยหอมเลย
แล้วแบบสัมผัสทุกอย่างลงตัวแบบกินคำไหนก็อร่อยอ่ะอันเนี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวเราพาไปดูล้อตัวใหม่ก่อนอ่า
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูล้อ หลังจากกินจานนี้จบแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูล้อตัวใหม่กัน ก่อนจากกันวันนี้นะครับ เราก็จะพามาดูล้อที่เขาเปิดตัวใหม่นะครับ Jaeger หรือ Jaeger ที่เราเรียกกัน ในวันนี้ก็จะมีทั้งหกรูมาที่มีพร้อมฝา cap นี้ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ ว่าเลือกสีอะไรได้
ตรงนี้สามารถ
ใช่ ถ้าไม่มี
เปลี่ยนสีกันได้สลับกันได้ ตัวนี้จะเป็น Center Lock Look นะครับ
นะถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
ดูเป็นเอนะ
ถ้าไม่ได้ใส่
ก็จะเห็นรูน็อตแบบนี้
อ่า
สวยงามมากเลยทีเดียว
อันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไร
รวมถึง สี hyper
อ่า ตัวนี้
กันสีกันครับสีกัน
อ่า อันนู้น
สีกันคือนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีทอง
นะครับ ซึ่งในส่วนเนี้ยครับ เราสามารถสลับสีได้
นะ
นะครับ เพราะว่าฝา center lock เนี่ยจะล็อกตัวอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถนำสีทองเนี่ยมาใส่กับตัว
มาสลับใส่สีอื่นได้ได้ด้วย
ล้อสีดำก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว
นะครับ
gloss black หรือดำเงา
ใช่ แล้วนี่สำหรับหกรูเนี่ยมันจะเป็นหกก้าน
นะครับ อ่าซีรีส์นี้จะเป็นหกรูจะเป็นหกก้าน
นะถ้าเป็นห้ารูก็จะเป็นห้าก้านแบบ
ห้ารูจะเป็นห้าก้านนะครับ
สวยงามมากเลยทีเดียว
ซึ่งเขา อ่า
วันนี้เราต้องขอลากันไปก่อน วันหน้าเราจะพามาดูผลิตภัณฑ์อื่นๆ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวล้อ
กันที่ร้านนะ
Jaeger ตัวนี้ตัวเอ Vamos หก
อ่าเวมอส
Vamos ห้า ที่
yeah
RePower
RePower รอดูกันเลยนะครับผม
อ่า
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม